เมื่อคุณต้องติดอยู่บนยอดเสาที่มีความสูงถึง สองพัน ฟุต สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Fall ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน สี่สิบสาม ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ หากใครพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ หนังจะว่าด้วยเรื่องราวของเบกกี้และหญิงสาวคนหนึ่งที่เพิ่งจะสูญเสียสามีของเธอจากอุบัติเหตุปีนเขาเมื่อหนึ่งปีก่อน ซึ่งหลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตไปเบกกี้นี่ก็เสียใจมาก เธอยังคงลืมสามีของเธอไม่ได้ แล้วแต่จมปลักอยู่แต่กับอดีตมาเป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว พ่อของเธอจึงพยายามบอกให้เบกกี้เริ่ม move on จากสามีของเธอได้แล้ว เพราะต่อให้เธอเศร้าต่อไป มันเนี่ยก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมา เขาเลยอยากจะให้เบกกี้ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่เบกกี้เนี่ยก็ไม่ฟัง เธอได้ผลักไสไล่ส่งพ่อของเธอให้รีบกลับไปซะ พร้อมบอกให้เขาเลิกยุ่งกับเธอ เบกกี้ยังคงเสียใจและคิดถึงช่วงเวลาในตอนที่สามีของเธอยังมีชีวิตอยู่ จนกระทั่งวันหนึ่งที่ฮันเตอร์หรือเพื่อนสนิทของเธอได้แวะมาหา โดยทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทที่รักการผจญภัยและชอบความท้าทายด้วยกันทั้งคู่ ซึ่งพวกเธอเนี่ยไม่ได้เจอกันนานแล้ว ฮันเตอร์ได้ออกเดินทางไปเที่ยวทั่วโลก และเพิ่งจะกลับมาเยี่ยมเบกกี้ก็วันนี้ โดยฮันเตอร์เล่าว่าเมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อน พ่อของเบกกี้ได้โทรหาเธอ และบอกว่าตอนนี้เบกกี้กำลังแย่มาก เขาเลยอยากจะให้เพื่อนสนิทอย่างฮันเตอร์ช่วยไปดูแลเบกกี้หน่อย ฮันเตอร์ที่เป็นห่วงเพื่อนจึงรีบกลับมาหาเบกกี้ ซึ่งตอนนี้ฮันเตอร์เนี่ยก็มีแผนบางอย่าง และต้องการคู่หู จากนั้นเธอจึงนำภาพเสาสัญญาณออกมาให้เบกกี้ดู และบอกว่าสัปดาห์นี้เธอเนี่ยวางแผนจะไปปีนมัน เธอเลยอยากจะมาชวนเบกกี้ว่าอยากจะไปกับเธอไหม รับรองว่าต้องสนุกแน่ เหมือนเมื่อก่อนที่ทั้งสองเคยออกไปทำอะไรที่ท้าทายด้วยกัน โดยฮันเตอร์ได้เสนอให้เบกกี้นำเถ้ากระดูกของแดน หรือสามีของเธอไปโปรยบนยอดเสานั้น ซึ่งเบกกี้เนี่ยก็เล่าว่าหลังจากที่สามีของเธอตายไป มันเนี่ยก็ทำให้เธอกลัว และไม่กล้าปีนเขาหรือทำอะไรแนวนี้อีกเลย ฮันเตอร์ได้พยายามพูดบอกให้เบกกี้ไปเผชิญหน้ากับความกลัว เพราะไม่งั้นเธอเนี่ยก็ต้องกลัวแบบนี้ไปตลอด แต่สุดท้ายเบกกี้เนี่ยก็ทำใจไม่ได้ และได้กล่าวขอโทษฮันเตอร์พร้อมตอบปฏิเสธไป ซึ่งฮันเตอร์ก็เข้าใจและพยายามปลอบใจเพื่อนสนิทอย่างเบกกี้ เช้าวันรุ่งขึ้น หลังจากที่เมื่อคืนเธอได้คุยกับฮันเตอร์ มันก็ทำให้เบกกี้เริ่มคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ถ้าหากว่ากลัวความตายก็อย่ากลัวที่จะใช้ชีวิต มันคือคำพูดที่สามีของเธอมักจะพูดกับเบกกี้อยู่เสมอ เช้าวันนั้นเธอเลยตัดสินใจเข้าไปหาฮันเตอร์ และบอกว่าเธอเนี่ยจะไปปีนเสาสัญญาณนั่นเป็นเพื่อนฮันเตอร์เอง ฮันเตอร์เนี่ยจึงดีใจมาก ทั้งสองได้เก็บข้าวของและออกเดินทางไปที่เสาสัญญาณนั่นทันที เย็นวันนั้นทั้งคู่ได้แวะไปทานอาหารที่ร้านข้างทางแห่งหนึ่ง ฮันเตอร์ได้นำวิดีโอของเธอออกมาให้เบกกี้ดู และบอกว่าตอนนี้เธอเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ที่กำลังทำคลิปเกี่ยวกับการทำอะไรที่มันท้าทายอยู่ เธอเลยกะจะมาถ่ายวิดีโอในตอนที่เธอปีนเสาสัญญาณนั่น ซึ่งเสาสัญญาณที่พวกเธอกำลังจะไปนั้น มันมีความสูงถึง สองพัน ฟุต และเป็นเสาสัญญาณเก่าที่ไม่มีใครใช้แล้ว ซึ่งในขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นแบตมือถือของเบกกี้เนี่ยก็ดันหมดเธอเลยพยายามถามหาปลั๊กไฟจากทางร้านเพื่อมาชาร์จพนักงานเนี่ยจึงขอคิดค่าชาร์จไฟกับเธอ ฮันเตอร์เลยบอกให้เบกกี้ส่งสายชาร์จมาแล้วเธอเนี่ยจะทำอะไรให้ดู โดยฮันเตอร์ได้ทำการถอดหลอดไฟจากโคมไฟบนโต๊ะออกและทำการใช้สายชาร์จเสียบกับขั้วในโคมไฟแทน ซึ่งมันเนี่ยก็ได้ผลมือถือของเธอสามารถชาร์จกับโคมไฟนั่นได้ เช้าวันต่อมาหลังจากที่ทั้งสองคนตื่นทั้งคู่จึงรีบออกเดินทางกันต่อโดยในระหว่างทางฮันเตอร์เนี่ยก็ได้ทำการไลฟ์สดบอกผู้ติดตามของเธอว่าเธอและเบกกี้เนี่ยจะไปทำการปีนเสาสัญญาณที่มีความสูงถึง สองพัน ฟุตให้รอติดตามได้เลย ทั้งสองได้ขับรถกันต่อจนกระทั่งมาถึงรั้วที่มีป้ายเขียนเตือนว่าห้ามบุกรุกและเพื่อที่พวกเธอจะไปถึงเสานั่นทั้งคู่เลยจำเป็นต้องจอดรถและได้แอบลักลอบเข้าไปในพื้นที่นั้น ฮันเตอร์และเบกกี้ได้ออกเดินกันมาเรื่อยๆจนได้บังเอิญไปเจอกับฝูงนกอีแร้งที่กำลังรุมจิกกินซากกวางอยู่ ทั้งสองสาวได้ออกเดินกันต่อจนสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็ได้มาถึงเสาสัญญาณกันสักทีมันเป็นเสาสัญญาณเก่าๆที่ดูเหมือนจะไม่มีใครมาใช้งานหรือซ่อมมันมานานแล้ว ซึ่งพอมาถึงฮันเตอร์เนี่ยก็ไม่วายรีบควักมือถือออกมาถ่ายวิดีโอเพื่อให้แฟนคลับของเธอดูและบรรยายถึงความสูงของมันว่ามันคือเสาสัญญาณยักษ์ที่มีความสูงเป็นอันดับสี่ของอเมริกา ส่วนทางด้านเบกกี้จู่ๆเธอเนี่ยก็ดันเกิดกลัวขึ้นมา มือไม้ของเธอสั่นไปหมด ฮันเตอร์จึงได้เข้าไปปลอบใจเบกกี้และบอกให้เธอตั้งสติเพราะในตอนที่แดนหรือสามีของเบกกี้เสียชีวิตตอนนั้นเธอเนี่ยก็ได้ไปปีนเขากับทั้งสองคนด้วย ซึ่งหลังจากที่แดนพลาดตกจากหน้าผาลงมาตายมันก็ทำให้ฮันเตอร์กลัวเช่นกันแต่สุดท้ายเธอเนี่ยก็สามารถข้ามผ่านความกลัวนั้นมาได้ เธอแนะนำให้เบกกี้เผชิญหน้ากับความกลัวเพราะหากเบกกี้สามารถทำได้ปัญหาทุกอย่างก็จะกลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียวซึ่งเธอเนี่ยจะคอยอยู่เคียงข้างเบกกี้เอง เบกกี้พอได้รับกำลังใจจากเพื่อนรักอย่างฮันเตอร์แล้วเธอจึงเริ่มทำใจได้ โดยทั้งสองจะต้องไต่บันไดขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงยอดเสาจากนั้นทั้งคู่เนี่ยจึงเริ่มปีนบันไดขึ้นไปทันที ซึ่งมันเนี่ยเป็นบันไดที่เก่าและเต็มไปด้วยสนิม ทั้งสองเนี่ยเริ่มพากันปีนขึ้นไปสูงมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งมาถึงครึ่งทางเบกกี้จึงขอพักดื่มน้ำก่อนฮันเตอร์เลยบอกว่าตอนนี้พวกเธอเนี่ยน่าจะปีนกันมาได้สัก หนึ่งพัน ฟุตได้แล้วซึ่งมันเป็นความสูงเทียบกับหอไอเฟลเลยก็ว่าได้ ทั้งสองได้มองออกไปเห็นร้านอาหารที่พวกเธอแวะไปกินเมื่อวาน ความสูงที่ทั้งสองปีนขึ้นมามันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ด้านล่างดูเล็กไปหมด จากนั้นทั้งสองจึงเริ่มปีนกันต่อ ซึ่งในระหว่างทางหนังเนี่ยก็จะเผยให้เราได้เห็นครับว่าบันไดที่ทั้งคู่กำลังปีนอยู่เนี่ยมันดูไม่ค่อยมั่นคงเอาซะเลย และยิ่งทั้งสองปีนขึ้นไปสูงมากขึ้นเท่าไหร่ความกลัวของเบกกี้ก็เริ่มเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น เบกกี้ได้รวบรวมความกล้าทั้งหมดของเธอและกลั้นใจปีนขึ้นไปพร้อมกับฮันเตอร์ จนท้ายที่สุดทั้งสองเนี่ยก็ได้มาถึงยอดเสาทั้งคู่สามารถปีนขึ้นมาบนเสาที่มีความสูงถึง สองพัน ฟุตได้สำเร็จ ซึ่งทั้งสองเนี่ยก็ดีใจกันมากและต่างถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างสนุกสนาน จากนั้นฮันเตอร์เนี่ยก็ได้บอกให้เบกกี้ช่วยบังคับโดรนถ่ายวิดีโอในตอนที่เธอห้อยหัวลงมาจากยอดเสาเพื่อที่เธอเนี่ยจะได้นำไปลงให้พวกแฟนคลับดู ซึ่งในตอนนี้เบกกี้เนี่ยสามารถเอาชนะความกลัวของตัวเองได้แล้ว จากนั้นเธอเนี่ยจึงนำเถ้ากระดูกของแดนหรือสามีของเธอออกมาโปรยเพื่อเป็นการบอกลาสามีของเธอเป็นครั้งสุดท้ายเบกกี้และฮันเตอร์ต่างโศกเศร้ากับเรื่องการจากไปของแดนมากเพราะแดนเนี่ยก็เป็นเพื่อนของฮันเตอร์เช่นกัน โดยหลังจากที่เธอโปรยเถ้ากระดูกเสร็จทั้งสองจึงตกลงกันว่าจะกลับลงไป แต่ทว่าในขณะที่เบกกี้กำลังจะปีนกลับลงไปอยู่นั้นความซวยเนี่ยก็ได้บังเกิดเพราะจู่ๆบันไดที่ทั้งคู่ปีนขึ้นมาเนี่ยก็เกิดพังลงมาฮันเตอร์เนี่ยจึงรีบดึงตัวเบกกี้ขึ้นมาทันทีซึ่งเธอเนี่ยพยายามอย่างสุดชีวิตเพื่อช่วยเบกกี้ขึ้นมา ในตอนนี้ทั้งสองเนี่ยได้ติดอยู่บนเสาสัญญาณที่มีความสูงเสียดฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่เหนือพื้นดินถึง สองพัน ฟุตมันจึงไม่มีสัญญาณมือถือ เบกกี้เนี่ยจึงเริ่มสติแตก ฮันเตอร์เลยบอกให้เธอตั้งสติก่อนแล้วค่อยคิดหาวิธีช่วยกัน ทั้งสองได้บังเอิญไปเจอกล่องเครื่องมือที่อยู่บนนั้นโดยภายในกล่องเนี่ยก็มีกล้องส่องทางไกลและปืนยิงพลุขอความช่วยเหลือ ซึ่งในตอนที่เบกกี้เกือบตกลงไปเธอเนี่ยก็ได้ทำกระเป๋าของเธอตกลงไปข้างล่างและมันก็ดันไปติดอยู่บนจานส่งสัญญาณที่อยู่ด้านล่างพวกเธอพอดี โดยภายในกระเป๋าเนี่ยก็มีขวดน้ำรวมถึงโดรนของฮันเตอร์ด้วย เบกกี้จึงคิดว่าหากเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเธอทั้งสองเนี่ยต้องตายแน่น้ำก็ไม่มีแถมแถวนี้ก็ไม่มีใครอยู่เลยสักคน แต่ฮันเตอร์ก็ไม่คิดแบบนั้นเธอมั่นใจว่าเสียงในตอนที่บันไดมันถล่มลงไปเนี่ยจะต้องมีใครได้ยินแน่ๆป่านนี้อาจจะมีคนโทรไปแจ้งตำรวจมาช่วยพวกเราแล้วด้วยซ้ำเพราะงั้นเราควรใจเย็นก่อนที่เราต้องทำก็แค่รอ จากนั้นฮันเตอร์เนี่ยก็ได้สังเกตไปเห็นแผลที่ขาของเบกกี้ซึ่งเธอเนี่ยน่าจะไปโดนเหล็กบาดในตอนที่เธอเกือบตกลงไป ทั้งสองยังคงนั่งรอความช่วยเหลือจากตำรวจซึ่งในระหว่างนั้นเบกกี้เนี่ยก็นำมือถือออกมาถ่ายฮันเตอร์พร้อมถามถึงเหตุผลที่เธอมาทำ YouTube และชอบถ่ายทำอะไรเสี่ยงๆแบบนี้ ฮันเตอร์จึงเล่าว่าสาเหตุที่เธอต้องมาทำอะไรแบบนี้ก็เพราะแดนหรือสามีของเบกกี้เพราะเขาเนี่ยทำให้เธอได้รู้ว่าชีวิตมันก็เป็นแค่เรื่องชั่วคราวโดยเธอต้องการจะสื่อให้ผู้คนได้รู้ว่าชีวิตคนเรามันสั้นดังนั้นเราจึงต้องใช้ทุกนาทีทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรายังมีชีวิต เวลาได้ร่วงเลยผ่านมาถึงห้าชั่วโมงซึ่งมันก็ยังไม่มีใครโผล่มาช่วยพวกเธอเลยสักคนในตอนนั้นฮันเตอร์ได้ส่องกล้องออกไปเห็นรถบ้านคันหนึ่งแต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไม่มีคนอยู่ทั้งสองจึงเริ่มตัดใจพอทั้งคู่เนี่ยติดอยู่บนนี้มานานห้าชั่วโมงแล้วถ้ามีคนโทรไปแจ้งตำรวจจริงป่านนี้คนพวกนั้นก็คงแห่กันมาแล้ว ต่อมาฮันเตอร์เนี่ยจึงนึกอะไรออกโดยทั้งสองไม่รู้ว่าจุดไหนคือจุดที่สัญญาณมือถือเริ่มขาดหายไปหรือไม่แน่มันอาจจะมีแค่จุดที่พวกเธอยืนอยู่ก็ได้ที่ไม่มีสัญญาณเธอเลยอยากจะลองหย่อนมือถือของเธอลงไปให้ต่ำกว่านี้เผื่อว่าบริเวณนั้นเนี่ยจะมีสัญญาณอยู่บ้าง ทั้งสองจึงนำมือถือของฮันเตอร์ไปมัดไว้กับเชือกเพื่อลองหย่อนหาสัญญาณ โดยฮันเตอร์จะพิมพ์ส่งข้อความทั้งที่ไม่มีสัญญาณไปก่อนหากข้างล่างมีสัญญาณอย่างที่พวกเธอคิดข้อความนั่นก็จะถูกส่งไปทันที จากนั้นทั้งสองจึงเริ่มนำมือถือหย่อนลงไป ซึ่งเชือกของพวกเธอเนี่ยมีความยาวแค่ห้าสิบฟุตเท่านั้นมันเลยทำให้ทั้งสองไม่สามารถหย่อนลงไปได้ต่ำสักเท่าไหร่ ฮันเตอร์จึงทำการหย่อนตัวลงไปเพื่อเพิ่มระยะให้มือถือของเธอ โดยเธอพยายามยื่นมือถือลงไปให้ไกลที่สุดแต่สุดท้ายมันเนี่ยก็ยังไม่มีสัญญาณ จากนั้นไม่นานเบกกี้จึงนึกแผนขึ้นมาได้ในเมื่อทั้งสองรู้ว่าข้างล่างเสาเนี่ยมีสัญญาณมือถือแล้วทำไมเราถึงไม่ลองทิ้งมือถือลงไปข้างล่างล่ะซึ่งพวกเธอเนี่ยก็ต้องหาอะไรมาหุ้มมือถือของเธอเอาไว้ก่อนเพื่อกันไม่ให้มันตกลงไปแตะทั้งสองเนี่ยนำมือถือไปใส่ไว้ในรองเท้าของฮันเตอร์และใช้ถุงเท้ารวมถึงชุดดันทรงเพื่อยัดลงไปกันกระแทกและพอเตรียมการเสร็จทั้งสองจึงทำการหย่อนรองเท้าลงไปทันที ซึ่งหลังจากที่รองเท้านั่นตกถึงพื้นทั้งคู่ก็ได้แต่เฝ้าคอยและภาวนาว่ามันจะได้ผล เบกกี้ได้บังเอิญมองไปเห็นรอยสักที่เท้าของฮันเตอร์ ซึ่งในเวลาเดียวกันฮันเตอร์เนี่ยก็ได้มองไปเห็นชายคนหนึ่งที่ผ่านมาแถวนั้น พวกเธอจึงพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะไกลเกินกว่าที่ชายคนนั้นจะได้ยิน เบกกี้จึงทำการโยนรองเท้าของเธอทั้งสองข้างลงไปข้างล่างเพื่อทำให้ชายคนนั้นมองขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายเขาเนี่ยก็มองไม่เห็นเบกกี้จึงพยายามจะนำปืนยิงพลุออกมายิงเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ฮันเตอร์เนี่ยก็ได้ห้ามเธอไว้เพราะตอนนี้ชายคนนั้นเนี่ยไม่ได้มองขึ้นมามันคือโอกาสเดียวของพวกเธอหากยิงไปตอนนี้เขาก็มองไม่เห็นหรอกโดยชายคนนั้นได้เดินกลับไปยังรถบ้านและดูเหมือนว่าเขาและเพื่อนเนี่ยจะกำลังเตรียมเตาย่างออกมาทำอาหาร ฮันเตอร์เลยบอกให้เบกกี้รอยิงพลุในอีกหนึ่งชั่วโมงเพราะตอนนั้นฟ้าจะมืดพอดีชายคนนั้นก็น่าจะมองเห็น ตัดมาที่หนึ่งชั่วโมงต่อมาฮันเตอร์และเบกกี้ได้รอจนฟ้ามืดและรอให้ชายคนนั้นกินอาหารจนเสร็จทั้งสองเนี่ยนำปืนยิงพลุออกมายิงขอความช่วยเหลือ ซึ่งชายคนนั้นเนี่ยก็ได้มองเห็นพอดีเขาและเพื่อนได้นำกล้องออกมาส่องและเห็นสองสาวที่ติดอยู่บนยอดเสาที่สูงเสียดฟ้า ฮันเตอร์และเบกกี้ที่รู้ว่าคนพวกนั้นเห็นเธอเนี่ยก็ดีใจมากในที่สุดก็จะมีคนช่วยพาเธอลงไปจากบนนี้แล้วแต่แล้วเหตุการณ์ทุกอย่างมันก็ดันกลับตาลปัตร ชายคนนั้นได้ขับรถไปเจอรถของทั้งคู่จากนั้นเขาเนี่ยจึงได้ทำการงัดรถของพวกเธอดูเหมือนว่าชายคนนั้นจะเป็นโจรนั่นเองครับเขาได้ขโมยรถของทั้งคู่และได้ขับมันออกไปทันที ในเวลาต่อมาฮันเตอร์และเบกกี้ยังคงนั่งรออย่างไร้ความหวังและมีเพียงแค่แสงไฟสีแดงบนยอดเสาที่ทำให้ทั้งคู่ยังไม่หลับในตอนนั้นเบกกี้นี่จึงเล่าให้ฮันเตอร์ฟังว่าแดนหรือสามีของเธอเนี่ยเป็นคนที่พูดคำว่ารักไม่ค่อยจะเป็น เวลาบอกรักเขาจึงมักจะพูดออกมาเป็นตัวเลขเสมอ หนึ่งสี่สามเนี่ยเป็นตัวเลขที่แปลว่าผมรักคุณ โดยมันเนี่ยเป็นตัวเลขเดียวกันกับที่ฮันเตอร์สักที่เท้าของเธอ ฮันเตอร์เลยตัดสินใจบอกความจริงกับเบกกี้ไปว่าเธอเนี่ยเคยเป็นชู้กับแดนหรือสามีของเบกกี้มาก่อน โดยเธอได้กล่าวขอโทษเบกกี้ที่ดันไปตกหลุมรักผู้ชายคนเดียวกัน เบกกี้พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยจึงใจสลายเลยครับผู้ชายที่เธอรักที่สุดดันเป็นชู้กับเพื่อนที่เธอรักที่สุดซะอย่างนั้น ในคืนนั้นทั้งสองเนี่ยจึงนั่งคุยกันจนถึงเช้า ฮันเตอร์เล่าว่าแดนหรือสามีของเบกกี้เนี่ยเป็นคนเข้าหาเธอก่อนในตอนนั้นพวกเขาต่างเมากันทั้งคู่ จากนั้นทั้งสองจึงเริ่มสานความสัมพันธ์กันต่อจนกระทั่งได้รู้ข่าวเรื่องที่เบกกี้กำลังจะแต่งงานเธอนั้นรู้สึกดีกับแดนมากๆแต่เธอเนี่ยก็รักเบกกี้มากกว่าฮันเตอร์เลยตัดสินใจจบความสัมพันธ์นั่นซะมันยากมากเวลาที่เห็นเบกกี้และแดนอยู่ด้วยกัน หลังจากที่แดนเสียชีวิตเธอจึงไม่มีแรงมากพอที่จะอยู่คอยปลอบใจเบกกี้ฮันเตอร์เนี่ยเลยต้องหนีไปทำใจ ซึ่งหากว่าเบกกี้จะโกรธหรือเกลียดเธอเนี่ยก็เข้าใจแต่เธอเองก็อยากจะขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำลงไปรวมถึงเรื่องที่เธอเป็นสาเหตุที่ต้องมาติดอยู่บนนี้ด้วยฉันขอโทษนะฮันเตอร์กล่าว ซึ่งถึงแม้ว่าเบกกี้จะโกรธไปตอนนี้มันเนี่ยก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาตอนนี้ทั้งสองควรจะคิดหาวิธีลงไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน หลังจากที่พวกเธอหย่อนมือถือของฮันเตอร์ลงไปเวลาก็ได้ผ่านไปครบยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีนั่นจึงแปลว่ามันไม่น่าจะได้ผล มือถือของฮันเตอร์น่าจะพังไปแล้ว หลังจากที่ทั้งสองขึ้นมาติดอยู่บนนี้พวกเธอเนี่ยก็ยังไม่ได้ดื่มน้ำกันเลยหากมีกระเป๋าที่เบกกี้ทำตกทั้งสองก็คงจะมีน้ำดื่มแถมยังใช้โดรนไปขอความช่วยเหลือได้อีกด้วย ฮันเตอร์เนี่ยจึงอาสาว่าเธอจะลองปีนลงไปเก็บกระเป๋านั่นเองซึ่งเชือกที่ทั้งสองมีมันน่าจะมีความยาวถึงจานส่งสัญญาณที่กระเป๋าของทั้งคู่ตกลงไปพอดี แต่เบกกี้เนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเพราะมันอันตรายเกินไป ซึ่งฮันเตอร์เนี่ยก็บอกว่าเธอทำได้และมันก็น่าจะเป็นทางเดียวหากเวลาผ่านไปพวกเธอทั้งสองก็มีแต่จะหิวน้ำมากขึ้นและสุดท้ายก็ต้องตายเพราะขาดน้ำอยู่ดีดังนั้นเธอเนี่ยจะเป็นคนลงไปเก็บกระเป๋าขึ้นมาเอง ซึ่งพอคุยกันเสร็จฮันเตอร์เนี่ยจึงทำการหย่อนตัวลงไปเอากระเป๋าทันที โดยเสานั่นมีความเรียบและไม่มีอะไรให้เหยียบฮันเตอร์จึงต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก เธอค่อยๆไต่ลงไปจนถึงปลายเชือกซึ่งดูเหมือนว่าเชือกของพวกเธอเนี่ยจะยาวไม่พอ ฮันเตอร์ได้มองไปเห็นว่ากระเป๋าของทั้งสองเนี่ยมันอยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเธอเลยตัดสินใจสวิงตัวและกระโดดไปที่กระเป๋า ซึ่งเธอเนี่ยก็สามารถกระโดดไปเกาะที่จานสัญญาณได้พอดีเธอได้กระเป๋ามาแล้วแต่ปัญหาคือตอนนี้เธอจะกลับขึ้นไปยังไง ฮันเตอร์ได้นั่งคิดอยู่สักพักก่อนที่เธอเนี่ยจะคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ โดยเธอได้นำไม้เซลฟี่มาผูกที่กระเป๋าจากนั้นเธอจึงยื่นมันไปเกี่ยวกับเชือกซึ่งหลังจากที่เธอทำได้ฮันเตอร์ก็ได้โดดไปเกาะที่กระเป๋าและบอกให้เบกกี้รีบดึงตัวเธอขึ้นไปทันที เบกกี้เนี่ยจึงพยายามดึงเชือกนั่นขึ้นมาส่วนฮันเตอร์ก็พยายามไต่เชือกขึ้นไปเช่นกัน เธอได้ไต่เชือกขึ้นไปเรื่อยๆจนเกือบจะถึงยอดเสาแต่ทว่าในตอนนั้นเองฮันเตอร์เนี่ยก็ดันลื่นและพลัดตกลงมาจากเชือก เบกกี้ที่ได้ยินเสียงร้องของเพื่อนเนี่ยจึงรีบชะโงกหน้าไปดูและพบว่าฮันเตอร์นั้นได้ร่วงตกลงไปแล้วบังเอิญคว้ากระเป๋าไว้ได้ทันเธอเนี่ยจึงสามารถรอดมาได้อย่างหวุดหวิดฮันเตอร์เลยขอให้เบกกี้ช่วยดึงตัวเธอขึ้นไปเพราะตอนนี้มือของเธอได้รับบาดเจ็บตอนไต่เชือก เบกกี้จึงต้องใช้แรงทั้งหมดของเธอในการดึงตัวฮันเตอร์กลับขึ้นมา โดยหลังจากที่เธอช่วยฮันเตอร์ขึ้นมาได้เบกกี้เนี่ยก็ดีใจมากเพราะเมื่อกี้เธอเนี่ยเกือบจะเสียเพื่อนรักของเธอไปซะแล้ว ฮันเตอร์เลยบอกว่าเธอจะไม่ไปไหนเด็ดขาดจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ได้กินน้ำตอนนี้ท้องฟ้าเริ่มจะมืดแล้วเพราะงั้นพวกเธอเนี่ยต้องรีบเร่งมือในการใช้โดรนไปขอความช่วยเหลือ โดยเบกกี้ได้นำใบเสร็จจากกระเป๋าและอายไลเนอร์ออกมาเขียนเป็นข้อความพร้อมนำมันไปยัดใส่โดรน ฮันเตอร์เลยบอกให้เธอบังคับมันบินตรงไปที่โรงแรมที่อยู่แถวนั้น จากนั้นเบกกี้เนี่ยจึงบังคับมันออกไปทันที แต่ถ้าว่ายังไม่ทันไรแบตเตอรี่มันก็ดันใกล้หมดซะก่อนเรียกได้ว่าซวยซ้ำซวยซ้อนจริงๆเธอเนี่ยจึงรีบบังคับมันให้บินกลับมาซึ่งฮันเตอร์เนี่ยไม่ได้เอาแบตสำรองมาด้วยมีเพียงแค่ที่ชาร์จแต่ถึงยังไงทั้งคู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะไปหาไฟจากไหนมาชาร์จอยู่ดี เบกกี้เนี่ยจึงเริ่มหมดหวัง ฮันเตอร์เลยบอกให้เธอใจเย็นก่อนอีกเดี๋ยวก็คิดออกเองมันต้องมีสักทางสิ จากนั้นเวลาก็ล่วงเลยผ่านไปจนกระทั่งตกดึกเบกกี้ได้มองไปเห็นแสงไฟที่อยู่บนยอดเสาและบอกว่าเธอเนี่ยคิดแผนบางอย่างออกแล้ว โดยเธอเนี่ยจะใช้วิธีชาร์จแบตกับขั้วหลอดไฟบนยอดเสานั้นเหมือนที่ฮันเตอร์เคยทำให้เธอดูตอนอยู่ร้านอาหาร เธอและฮันเตอร์ได้รอเวลาจนถึงรุ่งสาง ซึ่งหลอดไฟที่เธอต้องปีนขึ้นไปมันอยู่สูงประมาณสามสิบฟุตเบกกี้ต้องปีนขึ้นไปโดยใช้มือเปล่าๆและต้องคอยระวังไม่ให้ตกลงมาเด็ดขาด ซึ่งหลังจากที่คุยกันเสร็จเบกกี้จึงเริ่มปีนขึ้นไปทันที เธอได้ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดของเธอค่อยๆปีนขึ้นไปทีละนิดโดยมีฮันเตอร์คอยพูดให้กำลังใจเธออยู่ด้านล่าง โดยเบกกี้ได้พยายามอย่างสุดกำลังเพื่อปีนขึ้นไปบนยอดเสา จนในท้ายที่สุดเธอเนี่ยก็ปีนมาถึง เธอจึงรีบหยิบหลอดไฟออกมาและพยายามใช้สายชาร์จเสียบไปที่ขั้วทันที แต่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะติดหัวชาร์จของเธอมีความยาวไม่พอที่จะลงไปเสียบกับขั้วหลอดไฟได้ ฮันเตอร์เนี่ยเลยบอกให้เบกกี้ลองหาอะไรก็ได้ที่มีขนาดเล็กและเป็นเหล็กใส่ลงไปเพื่อเป็นตัวนำกระแสไฟฟ้าเบกกี้เนี่ยจึงตัดสินใจใช้แหวนแต่งงานของเธอใส่ลงไป จากนั้นเธอจึงลองนำสายชาร์จลงไปเสียบทันที ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะได้ผลครับฮันเตอร์จึงบอกว่าเธอต้องชาร์จแบตให้เต็มทั้งสี่ขีดซึ่งเบกกี้ก็ต้องอดทนอยู่บนนั้นจนกว่าแบตจะเต็มตามที่ฮันเตอร์บอก จากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไป เบกกี้ยังอดทนอยู่บนเสานั่นเพื่อชาร์จแบตให้เต็มแขนและขาของเธอเริ่มหมดแรงลงไปทุกที จากนั้นจู่ๆก็ได้มีนกอีแร้งบินลงมาโฉบเบกกี้ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะบินตามกลิ่นเลือดจากแผลที่ขาของเธอมาครับตอนนี้เธอเนี่ยสามารถชาร์จแบตมาได้ถึงสามขีดแล้ว โดยไอ้นกตัวนั้นเนี่ยก็ได้บินมาก่อกวนเธอเป็นระยะระยะจนในที่สุดเธอเนี่ยก็สามารถชาร์จแบตจนเต็มสี่ขีดเบกกี้จึงรีบลงมาทันที โดยเธอเนี่ยต้องใช้โดรนบินไปขอความช่วยเหลือที่โรงแรมในตอนที่มีคนเยอะที่สุด ฮันเตอร์เลยบอกให้รอจนถึงสิบโมงเพราะเวลานั้นผู้คนเนี่ยจะเริ่มออกมาเช็คเอาท์จากโรงแรม เบกกี้เนี่ยจึงได้พักเหนื่อยโดยในระหว่างนั้นเบกกี้เนี่ยก็คิดถึงพ่อของเธอมากๆและบอกว่าเธอน่าจะเชื่อเรื่องที่พ่อของเธอพูดแต่เธอกลับทำตัวแย่ๆกับเขา ถ้าเธอสามารถส่งข้อความได้ตอนนี้เบกกี้จะส่งข้อความไปขอโทษพ่อของเธอ และเมื่อถึงเวลาสิบโมงเบกกี้เนี่ยจึงเริ่มทำตามแผนโดยเธอได้บังคับโดรนไปขอความช่วยเหลือทันที เธอได้บังคับมันบินตรงไปที่โรงแรมและหวังว่าจะมีใครสักคนเดินออกมาเห็นโดรนของเธอ แต่ทว่าในขณะที่เธอกำลังจะบังคับมันตรงไปที่โรงแรมอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีรถสิบล้อขับผ่านมาชนโดรนของเธอเข้าอย่างจังความหวังครั้งสุดท้ายของเธอได้สลายหายไปต่อหน้าต่อตา ในเวลาต่อมาดูเหมือนว่าตอนนี้ทั้งสองเนี่ยจะหมดหวังกันแล้วและอีกไม่นานพายุฝนเนี่ยก็จะเริ่มเคลื่อนตัวมาหาทั้งคู่ เบกกี้เลยบอกว่าเธอเนี่ยคงทนต่อไปอีกคืนไม่ไหวแน่ตอนนี้เธอรู้สึกเหนื่อยมากๆและอยากจะนอนพักฮันเตอร์จึงห้ามไม่ให้เบกกี้นอนเพราะหากเธอหลับไปเมื่อไหร่พวกนกก็จะบินมาลุมทำร้ายเธอ เบกกี้เลยเสนอให้ลองทิ้งมือถือลงไปข้างล่างอีกรอบโดยในครั้งนี้พวกเธอเนี่ยต้องห่อมันได้ดีกว่าเดิมแน่ ฮันเตอร์จึงถามว่าเธอใช้อะไรในการห่อมันล่ะ เบกกี้จึงบอกให้ลองใช้รองเท้าอีกข้างของฮันเตอร์ ฮันเตอร์จึงบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ซึ่งพอเบกกี้ถามว่าทำไมฮันเตอร์จึงบอกไปว่าก็เพราะว่ามันไม่ได้อยู่บนนี้แต่มันอยู่ข้างล่าง ซึ่งเบกกี้เนี่ยก็ไม่เข้าใจเพราะฮันเตอร์ก็ใส่รองเท้าอยู่มันจะไปอยู่ด้านล่างได้ยังไง ฮันเตอร์เลยบอกไปว่าก็เพราะว่าฉันอยู่ข้างล่างนั่นไงล่ะเธอจำได้ไหม จากนั้นหนังก็จะเผยให้เราได้เห็นว่าตอนที่ฮันเตอร์พลัดลื่นตกจากเชือกในจังหวะนั้นเธอเนี่ยไม่ได้คว้ากระเป๋าไว้ได้ทันแต่เธอร่วงตกลงไปหัวฟาดกับจานส่งสัญญาณและได้เสียชีวิตไป เบกกี้ที่ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอจึงสร้างภาพหลอนของฮันเตอร์ขึ้นมาเพื่อหลอกตัวเองว่าฮันเตอร์ยังมีชีวิตอยู่ เบกกี้พอรู้ความจริงเนี่ยจึงเสียใจมากเธอได้มองไปเห็นร่างของฮันเตอร์ที่กำลังถูกนกบินมาแทะกินร่างอยู่ ในเวลาต่อมาเบกกี้เนี่ยจึงได้บันทึกวิดีโอและได้กล่าวขอโทษพ่อของเธอพร้อมบอกว่าเธอคงไม่มีชีวิตรอดลงไปแน่ๆซึ่งในเวลาเดียวกันพ่อของเบกกี้เนี่ยก็เป็นห่วงเธอมากและพยายามจะติดต่อไปหาเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นในเมื่อยังไงเธอก็ต้องตายอยู่แล้วเบกกี้เลยอยากจะขอเสี่ยงเป็นครั้งสุดท้าย เธอได้ก้าวข้ามผ่านความกลัวของตัวเองโดยการใช้เชือกห้อยตัวลงมาจากยอดเสาและได้ทำการกระโดดไปที่จานส่งสัญญาณที่มีร่างของฮันเตอร์ จากนั้นเธอเนี่ยจึงนำมือถือออกมาพิมพ์ส่งข้อความขอความช่วยเหลือไปหาพ่อของเธอก่อนที่เบกกี้จะนำมันไปใส่ไว้ในรองเท้าของฮันเตอร์และกล่าวขอโทษเพื่อนของเธอ โดยเบกกี้ได้บอกว่าถึงยังไงเธอเนี่ยก็ต้องนำมือถือลงไปจากที่นี่ให้ได้ ซึ่งพอพูดจบเบกกี้จึงนำรองเท้าที่ใส่มือถือของเธอยัดใส่ลงไปในร่างของฮันเตอร์ และทำการผลักร่างของฮันเตอร์ให้ร่วงตกลงไปข้างล่างทันทีซึ่งมันคือความหวังสุดท้ายของเธอเพราะถ้าเกิดมันไม่ได้ผลเบกกี้ก็ต้องตายอยู่บนนี้ โดยเธอได้เฝ้ารอความช่วยเหลืออยู่บนจานสัญญาณนั่น จากนั้นในเวลาต่อมาพ่อของเบกกี้เนี่ยก็ได้เดินทางไปที่เสาสัญญาณ ซึ่งพอมาถึงเขาเนี่ยก็ได้เห็นตำรวจและทีมกู้ภัยมากมายที่นั่นดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะได้รับข้อความจากเบกกี้แล้วนะครับโดยเขาได้มองไปเห็นกู้ภัยที่กำลังเก็บศพจิตใจของคนที่เป็นพ่อที่เห็นแบบนั้นเนี่ยจึงแทบแตกสลายเลยก็ว่าได้ แต่แล้วเบกกี้เนี่ยก็วิ่งลงมาจากรถพยาบาลและได้เข้าไปสวมกอดพ่อของเธอ เธอได้ร้องไห้และขอโทษเขาสำหรับเรื่องทุกอย่าง ซึ่งพ่อเนี่ยก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเบกกี้เลยสักนิดเธอหวังแค่ให้ลูกสาวของเขาไม่เป็นไรก็พอ เบกกี้สามารถรอดชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นไปได้และหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไปทั้งหมด หกจุดสาม คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เช่นเคยถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้รบกวนฝากกดแชร์กดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ